ประมาณว่าอาจจะตึงๆหน่อยไม่กล้าหยอกกล้าเล่นอะไรเงี้ยแต่พอน้องผู้ชายอ่ะปลดล็อกชีวิตแล้ว เขาก็เหมือนยิ้มได้เต็มปากมีความสุข มากขึ้น อันนี้พี่มองในในความสุขของพี่นะพี่มองแบบนี้พี่สะดวกมองอย่างนี้ ใครจะว่ายังไงก็ช่าง น้องดูผ่อนคลายอ่ะน้องดูเหมือนผ่านความเครียดในจิตใจเขาอ่ะแล้วเขาก็สนิทสนมกันมากขึ้น หลังๆก็มีแต่ถามหากันนั่นแหละซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาถามทำไม หรือว่า อะไรพี่ก็ไม่อยากไปจับผิดเขาให้เขาเป็นไปอย่างที่เขาเป็นนี่แหละ ถ้าสมมุติว่าเขาโตขึ้นเขาจะรู้จิตใจของตัวเองมากขึ้น กว่านี้ จริงๆนะ ให้มันเป็นไปตามในแบบที่เขาเขาสบายใจ อันนี้พี่มองแล้วพี่ก็สะดวกมากที่จะมองว่าเหมาะสม เพราะว่าพี่ว่ามันเหมาะสมมากจะให้พี่พูดยังไงล่ะอืม